วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว จังหวัดน่าน นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมด้วย นายแพทย์ทศเทพ บุญทอง สาธารณสุขนิเทศ เขตสุขภาพที่ 1 คณะผู้บริหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว จังหวัดน่าน พร้อมมอบถุงของขวัญพระราชทานให้กับผู้ป่วย และให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน
หลายอำเภอเป็นประจำ
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ได้แก่โครงการ
ทรงมีพระราโชบายให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นฐานที่แข็งแรง
ตรวจเยี่ยมติดตาม การอันเนื่องมาจาก
ในการขยายงานด้านสุขภาพสู่ชุมชน
ต่าง จังหวัดน่าน
ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายรับส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนทางตอนเหนือของจังหวัดน่าน
ก็ยังไม่ ก็
5 อำเภอ ได้แก่ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลทุ่งช้าง โรงพยาบาลเชียงกลาง โรงพยาบาลบ่อเกลือ และโรงพยาบาลท่าวังผา และยังให้บริการรักษาพยาบาลผู้ป่วยจากประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่มีอาณาเขตติดต่อกัน เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างทันท่วงที ลดระยะเวลาในการเดินทาง ขณะเดียวกันต้องคงประสิทธิภาพในการรักษาพยาบาล ให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ได้มาตรฐานและปลอดภัย โดยได้พัฒนางานสำคัญในหลายด้าน อาทิ การผ่าตัดด้านศัลยกรรมทั่วไป ด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อ ด้านสูตินรีเวชกรรม และส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กส่วนต้น การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ตรวจวินิจฉัยรักษาโรคด้วยเครื่องมือพิเศษที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ใช้เทคนิคปลอดเชื้อและเทคนิคเฉพาะของห้องผ่าตัด โดยเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว มีการจัดบริการเชิงรุก โดยมีทีมแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ลงพื้นที่ดูแลครอบคลุม ทุกตำบลในอำเภอปัว ออกให้บริการตรวจรักษา และให้คำปรึกษาแก่เครือข่ายสาธารณสุข 12 รพสต. และ 2 สสช.ร่วมเป็นทีมในการขับเคลื่อนเพื่อดูแลประชาชนทุกกลุ่มวัย โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งมีประมาณ 20% ของประชากร โดยมีโครงการต่างๆ รองรับการเป็นสังคมผู้สูงอายุ เช่น โครงการคัดกรองความเสี่ยงการพลัดตกหกล้ม และภาวะกระดูกพรุน และมีการติดตามเยี่ยมบ้านกลุ่มผู้พิการ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพ โดยบูรณาการการดูแลกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้ยังมีโครงการเสริมศักยภาพให้ยุวชนน้อย สามารถดูแลตัวเอง และสร้างเสริมสุขภาพแก่ครอบครัวและชุมชน หลังจากจบการศึกษา โดยปฏิบัติผ่านเครือข่ายจิตอาสา สืบทอดองค์ความรู้ด้านสุขภาพสู่ชุมชน ตามบริบทพื้นที่ของตัวเอง เป็นการสร้างเสริมสุขภาพพันธุ์ใหม่ ที่เรียกว่านักสืบสุขภาพ ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ได้มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาล โดยบูรณาการมิติจิตวิญญาณในการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัล Spiritual Healthcare Application Award ปี 2562 และเป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งแรกในประเทศไทยที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน HHA Certification การรับรองระบบการทำงานในสถานพยาบาลด้วยจิตวิญญาณ